เปิดปีใหม่ ดาวการเงินโคจรดีเตรียมรับทรัพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เนเน่พยากรณ์ channal นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนมกราคม 2569 ค่ะ ในมุมของการเงินนะคะ ดาวการเงินของท่าน โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะค่ะ ในขณะที่ดาวปุตตะ โคจรเข้าสู่เรือนลาภะนะคะ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตรสลับเรือนกันระหว่างดาวพุธกับดาวพระพฤหัสค่ะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการได้เงินมาจากงานโปรเจกต์ งานเสริมต่างๆ นำพามาซึ่งรายได้ที่ดีค่ะ ส่วนท่านใดที่ทำงานในมุมของงานเสริมต่างๆนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับสัตว์หรือการขายของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆค่ะ จะนำพามาซึ่งรายได้ที่ดีนะคะต่อมาในมุมของการงานค่ะ ดาวการงานของท่านคือดาวอังคารนะคะ โคจรอยู่ในเรือนลาภะค่ะ การที่ดาวการงานอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ส่งผลให้เอาในช่วงครึ่งเดือนแรกก่อนนะคะ งานของท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเกณฑ์ของการเติบโตนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ ความขยันมุ่งมั่นอดทนนะของท่านนะคะ จะนำพามาซึ่งความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานหลักและงานเสริมนะคะ แต่ว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังค่ะ หลังจากวันที่ 15 มกราคมไปนะคะ ดาวการงานและดาวเพื่อนโคจรเข้าสู่เรือนวินาศ หมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานค่ะ และถ้าระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการติดต่อประสานงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ต่อมาในมุมของดาวคู่ค่ะ ดาวคู่ของท่านโคจรเข้าสู่เรือนลาภะในช่วงของครึ่งเดือนแรก เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องคู่สั่งทั้งสำหรับท่านที่โสดและสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ เป็นช่วงที่คู่นำพาลาภมาให้ค่ะ ส่วนท่านที่โสดก็คือท่านมีโอกาสหรือมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกอกถูกใจหรือเจอคนที่ชอบในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะคะ แต่พอหลังจากวันที่ 14 มกราคมไปค่ะ ดาวคู่โคจรเข้าสู่เรือนวินาศค่ะ ให้ท่านระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่นะคะ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่มีคู่ค่ะ มีเกณฑ์ของการแยกกันอยู่หรือคุยกันไม่ค่อยเข้าใจหรือคุยกันลดน้อยลงค่ะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะ ในช่วงของครึ่งเดือนหลังยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีในการโฟกัสด้านคู่หรือหากใครที่มีคนคุยอยู่นะคะ ในช่วงหลังจากวันที่ 14 มกราคมไปนะคะ ให้ท่านระมัดระวังเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ของการที่คนคุยจะพาใจออกห่างค่ะ ต่อมาในมุมของสุขภาพนะคะ ให้ท่านระมัดระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องนะคะ โดยเฉพาะอาการที่เกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะหรือว่าอาการปวดท้องท้องเสียอาหารไม่ย่อยหรืออาหารเป็นพิษนะคะ โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 15 มกราคมเป็นต้นไปค่ะ